สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีกันนะคะ คลิปนี้จะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ซึ่งชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจไม่ตรงกับทุกคน ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ผู้อ่านนะคะ แม่หมอขอขอบคุณนะคะ คนที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านนะคะ ขอให้คุณมีความรักที่ดีสมหวังในความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ชาวราศีกันนะคะ ดวงความรักในเดือนกันยายนนี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่สิบใบนะคะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดอะซันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ Page of Cups ราชาดาบ The Death หนึ่งเหรียญ The Wheel of Fortune สามถ้วย เจ็ดถ้วย เก้าดาบ เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ The Sun คุณจะมีความสมหวัง มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ สมหวังในความรักนะคะ บางคนบางท่านที่เป็นคนโสดคุณจะได้เจอคนถูกใจนะคะ ความรักของคุณสดใสโชติช่วงชัชวาลนะคะ มีแต่ความ สุข มีแต่แสงสว่างนะคะ ถ้าใครที่มีคู่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เดอะซันสมหวังทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่ไม่มีคู่ก็จะได้คู่ ใครที่มีคู่แล้ว พวกคุณก็จะรักกันนะคะ รักกันดียิ่งขึ้นนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้ เด็กถือไม้เท้านะคะ บางคนบางท่านนะคะ เอ่อ อาจจะไปแอบมองใครอยู่นะคะ แอบชอบใครอยู่ แต่ว่าเขายังไม่รู้ เขายังไม่ได้สนใจคุณนะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้เขานะคะ เขายังไม่รู้นะคะ เขายังหันหลังให้กับคุณเลย เหมือนรูปปั้นรูปนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณรักใคร ขอให้คุณแสดงออกนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง Page of Cups คุณมุ่งหวังที่จะมีความรักที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกัน งอนกันบ้าง แต่ว่า เอ่อ ก็อยู่บนพื้นฐานของความรักนะคะ ก็แค่งอนกันแล้วก็กลับมาดีกันนะคะ ถึงจะมีปัญหากันบ้าง แต่ก็รักกันอยู่นะคะ ความรักอาจจะไม่ราบเรียบไปทุกอย่างนะคะ อาจจะมีงอน มีง้อนะคะ มีน้อยอกน้อยใจ แล้วก็ต้องตามง้อนะคะ ด้วย ความรักซึ่งกันและกันนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทในความรักมากๆเลยนะคะ ทุ่มเทจนหยดสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ จนหยดสุดท้ายของ ความรักของคุณที่มีให้กับเขา คุณทุ่มเท คุณมีเท่าไหร่ คุณให้หมด เทเต็มหน้าตัก หมดหน้าตักเลยนะคะ คุณรักคนรักของคุณมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น The Death สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น มันจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จบสิ้นลงนะคะ แต่บางคนบางท่านนะคะ ถึงจบ อาจจะมีจบกันแล้วนะคะ แต่ว่า เขาก็ยังอยู่ในใจของคุณเสมอมานะคะ เขาก็ยังอยู่ในใจของคุณตลอดเวลา นะคะ ถึงจะห่างกันนะคะ แต่ คุณยังลืมเขาไม่ได้เลยสักนาทีนะคะ เขาคนนั้นอยู่ในหัวใจของคุณตลอดเวลา แต่นะคะ คุณ ก็ต้อง move on ต่อไป ก็ต้องเดินหน้าต่อไปเช่นกันนะคะ อาจจะเก็บเขาไว้ในใจ แต่ นะคะ ตัวของคุณเองก็ต้องเดินหน้าก้าวต่อไปนะคะ สำหรับคนที่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่า อาจจะ จบกันไปแล้ว หรือไม่ก็ ห่างกันแล้วนะคะ ไพ่อนาคตนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ แถมการเงินดีด้วยนะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความสุขนะคะ เอ่อ เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยนะคะ ได้ออกไปท่องโลกกว้าง ดังที่คุณ ต้องการปรารถนานะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ยิ่งกว่าเดิมนะคะ บางคนบางท่านได้เริ่มต้นรักใหม่นะคะ สำหรับคนที่อาจจะจบกันไปนานแล้ว คุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าสำหรับชาวโสดคุณก็จะมีความรักเข้ามานะคะ แต่ว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ พวกคุณนะคะ ก็เติมเต็มความรักที่ดีต่อกันนะคะ มีแต่ความรัก ความปรารถนาดีมอบให้แก่กันนะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไข The Wheel of Fortune ปัญหาและแนวทางแก้ไขของพวกคุณก็คือ ถ้าใครที่ห่างกันแล้วนะคะ ก็กลับไปง้อกันได้นะคะ งอนง้อนะคะ ความรัก นะคะ ก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ ก็มีทะเลาะกันบ้าง ดีกันบ้างนะคะ ขอให้พวกคุณ พูดคุยกันด้วยความรักนะคะ ใช้ความรักคุยกัน ถ้าใช้อีโก้คุยกันแล้วมันจะทะเลาะกันนะคะ ให้ใช้ความรักคุยกัน ความ หวังดีต่อกันนะคะ ปรารถนาดีต่อกัน ปรารถนาความปรารถนาที่จะมีชีวิตคู่ ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปจนวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ ขอให้ใช้ความรักคุยกันนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีปัญหาก็คือพวกคุณรักกันดี เติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะ อิทธิพลรอบข้าง บางทีตอนนี้เหมือนคุณต้องการความรักนะคะ คุณต้องการความรักจากใครสักคนนะคะ ถ้าคนถ้าคุณเป็นคนโสดที่ไม่มีคู่นะคะ คุณต้องการความรัก อาจจะใส่จากใครสักคน คุณรู้สึกเหงานะคะ เปล่าเปลี่ยวนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ คุณอยาก ไปเข้างานสังคม ไปงานเลี้ยงนะคะ กับคนรู้ใจของคุณนะคะ คุณอยากมีคนรู้ใจ คุณอยาก สารภาพรักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณอยากสารภาพรักกับใครสักคนหนึ่ง เหมือนไพ่ใบนี้ที่คุณแอบเฝ้ามองเขาอยู่นะคะ คุณแอบมองเขาอยู่แต่เขาไม่รู้นะคะ คุณก็เลยคิดว่า คุณอยากจะไปสารภาพรักกับเขาให้เขาได้รู้สักทีนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ไพ่เก้าดาบ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ อันนี้จะแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ ถ้าใครที่มีคู่ที่ดีกันอยู่แล้วนะคะ พวกคุณจะมีความรักความชัดเจนต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ จนใครๆต้องอิจฉาเลยทีเดียวนะคะ บางคนบางท่านมีโอกาสที่จะได้มั่นหมายกันด้วยนะคะ ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีความพัฒนาความสัมพันธ์ที่ จริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออีก อีกความหมายหนึ่งนะคะ คุณนะคะอาจจะไปเจอ ภาพบาดตาบาดใจที่คุณไม่อยากได้เจอก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณไปเจอภาพบาดตาบาดใจ ทำให้ความรักของคุณมีปัญหา ทำให้คุณมีปัญหา ทำให้คุณเครียดนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายนะคะ ขอไพ่ขยายเก้าดาบ ขอไพ่ขยายเก้าดาบ Page of Pentacles เก้าเหรียญ สรุปนะ สรุปนะคะ คุณเป็นคนนี้ คุณเป็นคนที่เขาจริงจังด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ เขามั่นหมายคุณ คุณเป็นคนที่เขาหมายปอง ที่จะ อยู่กับคุณตลอดไปนะคะ เขาจริงใจชัดเจนกับคุณมากๆนะคะ เขาสามารถที่จะบอก คนทั่วๆไปได้เลยว่าคุณเป็นแฟนเขานะคะ คุณเป็นของเขานะคะ เขาชัดเจนกับคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ สรุปแล้วนะคะ ชาวราศีกัน นะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นเดอะซันนะคะ คุณจะสมหวังอย่าง สมหวังในความรัก ถ้า คนโสดคุณจะได้เจอคนถูกใจนะคะ ถ้าคุณแอบชอบแอบมองใครอยู่นะคะ คุณก็จะสมหวังในความรัก ขอแค่ให้คุณกล้าที่จะไปคุยกับเขานะคะ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทในความรักมากๆ ถ้าสำหรับใครที่ห่างกันแล้วนะคะ คุณนะคะยังมีคนคนนั้นอยู่ในใจของคุณเสมอ แต่คุณก็เข้มแข็ง เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ ที่สดใส ถ้าใครมีปัญหาอยู่ก็ขอให้คุยกันให้เคลียร์ใจกันดีๆนะคะ ถ้าใครที่แอบชอบแอบมองแอบคุย ก็ขอให้ไปสารภาพรักนะคะ แล้วคุณจะสมหวัง เพราะว่าเดือนนี้นะคะ คุณเป็นเดอะซันนะคะ คุณจะสมหวังทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ความรักของคุณจะมีความชัดเจน บางคนมีโอกาสได้มั่นหมายกันด้วยนะคะ ไพ่ออราเคิลนะคะ Pay attention to the red flag นะคะ มีสัญญาณเตือนนะคะ บางทีบางท่านใน ที่นี้นะคะ มีสัญญาณเตือนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้รู้ คุณจะได้รู้เรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ความจริงจะปรากฏนะคะ ว้าว Make the effort นะคะ รักใครให้แสดงออก ถ้าคุณนะคะ แอบมอง แอบมอง แอบชอบใครอยู่ ก็ขอให้ไปสารภาพรักกับเขานะคะ รักใครก็ให้แสดงออกนะคะ แสดงความรักความจริงใจว่าคุณรักแล้วก็จริงใจกับเขามากแค่ไหนนะคะ เขาจะได้รู้นะคะ ว้าว Love yourself first แต่อย่างไรก็ตาม คุณอย่าลืมที่จะรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรักตัวเองด้วย ไม่ใช่ทุ่มเทให้อีกฝั่งจนลืมที่จะรักตัวเองนะคะ เพราะว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ข้อความจากนางฟ้านะคะ ข้อความจากนางฟ้า Peaceful Resolution นะคะ สันติภาพ ขอให้มีความเข้าอกเข้าใจกัน ดูแลกันนะคะ ให้ความรักความจริงใจต่อกันนะคะ Look for a sign ขออภัยนะคะ Look for a sign นะคะ สัญญาณเตือน มีสัญญาณเตือนนะคะ สำหรับบางคนที่อาจจะ มีอะไรที่ ผิดเพี้ยนไปไหมนะคะ Ask for help from others ขอให้คุณได้ร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้นะคะ ให้เขาเป็นหูเป็นตาช่วยคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าบางทีการรู้มากเกินไป มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นปิดหูปิดตาก็ได้ แต่ว่า อะไรที่เราไม่เคยรู้ ไม่ควรรู้เราก็ไม่ต้องรู้ก็ได้นะคะ ขอแค่ปัจจุบันนะคะ รักกันจริงใจต่อกันดูแลกันอย่างดีก็เพียงพอแล้วนะคะ ไม่ในเรื่องอะไรนะคะ ไม่ในเรื่องอะไร You are ready. มีทั้ง no ทั้ง yes เลยนะคะ Don't stop อย่าหยุด ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ที่รักกันดีนะคะ ขอให้พวกคุณดูแลรัก ซึ่งกันและกันนะคะ Perfect timing เวลานี้เป็นเวลาที่ดีแล้วนะคะ ถ้าใครจะสารภาพรักกับใครนะคะ Perfect timing นะคะ In the near future บางคนบางท่านนะคะ ถ้าเป็น กลับกันนะคะ คุณจะโดนสารภาพรักในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะโดนสารภาพรักในเร็วๆนี้นะคะ ชาวราศีกันนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณ จะมีคนกล้าที่จะเข้ามา อา บอกว่าชอบคุณนะคะ อยากที่จะคบกับคุณนะคะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันนะคะ มีรักที่ดี รักที่จริงใจ รักที่ซื่อสัตย์นะคะ สมหวังในความรัก อยู่ครองคู่เคียงข้างกันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ แล้วก็ยังไงฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ